ดีค่ะพี่น้องพบเจ้าแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ ฮะ หลาย หลาย <laughs> เออ <laughs> นี่ฮะเชียม
จักยังเต็มตะกร้าอยู่ อะไร
สมบัติสมบัติ
ตะกร้าอยู่
สมบัติ เอาบัดนี้ ซอกกระต้าแล้วล่าสุด <coughs> กินหยังหอมบ่ อุ้ยเบิ่งน้ำหอมอีหล่ะ ก็น่ารักแท้ อุ้ยหอมหอมจน หอมกินอ่อนๆ อุ้ย ว่าน่ะมีฮอดอีหยังนี่มาดามฟินบ่
มีหอดอันนี้เด้
นี่อันนี้ก็หอม โอ้แกก็มักกันกินอ่อนๆคือกันตัวนี้แหม สิกินแห้งหลายอันอันอยู่บ่ได้เมา บางบางคนไปลักถ่ายรูป <laughs> อันนี้คือถ่ายเบื้องหลังอย่างเดียว เออเออล่าสุด อันนี้อ่อนอ่อนกว่าอันนี้ หอม หอม หอมจัง
ไปเก็บออกเบิดแล้วเต็มตะกร้านี่นะมันนักอย่าง
เออนั่นล่ะนักเงินนักคำสมบัติ สมบัติแหม <laughs>
ไปอยู่บ่
อึบโอ๊ยโอ๊ยลุกบ่ได้ โอ๊ย ข่อยอันนั้นแหมข่อยก้าวขึ้นผิดอันข่อยละปวดหัวเข่า
ได้เต่า
โอ๊ยก็ยังว่า ส่วนมันเฒ่าไปกว่านี้เฮ็ดจั่งใด ไป เอาย้อนย้อนเฮึบเฮ็ดเฮ็ดโอ้
พี่น้องทางพัทยาครับตามขาเสื้อครับวันนี้อยู่ตรงไหน
<laughs> อันนี้ยางบ่ทันเขาเอาเบื้องหลังล้วนๆเด้อ <laughs>
มันแบบโอ้ในแฮงไฟเราได้เข้าไหม เอาไปยังว่าไม่ยังอ่ะ อ๋อมันยังว่าไปพ่อแปดนาที
อุ้ย <laughs> เออยังว่าไม่เป็นพ่อแปดนาที <laughs> หมอบอกหมู่นะมันนะว่าอีหลาสิออกแล้วว่าจังซี่แหมให้ทุกคนเตรียมตัว
ไฟเด้
ฮะ
เดี๋ยวผมจะพาเบิ้งทะเบียนเลขเครื่องปั่นไฟ
<laughs> ยังอ้อมเครื่องปั่นไฟ <laughs> ไอ้นิกกี้
ยางออมรถปั่นไฟไหมออกแค่วันนี้ละ
ออกแน่แล้วนี่โอ้สามตัวตรงเลย
ตาตูบนอนเพิ่งตื่น
<laughs> ตุกข่อยว่าอยู่ถามหา
มาแล้วเครื่องปั่นไฟ
เอาคือมืด มืดจัง พอนนนี่จังได๋บ่เปิดไฟหม้องนี้วันเถาะ <laughs> ไม่ต้องมายิ้มเลย
มาแล้วเครื่องปั่นไฟต้องมาแล้วงวดนี้
<laughs>
อะไรนะ ตอนนี้ยังโมงแล้ว ชั่วโมงกว่าๆองอิงกับเครื่องชั่วโมงแล้ว
อ้อมพี่อ้อมพี่ก็ผิดได้ป่ะนี่อ้อมพูดอ้อมพูด
ออกขึ้นดิ
อ้อมขึ้น
<laughs> หอมขึ้นมาทางไหนไปทางนั้น
ไปไปลูก
<laughs> ไปลูกไป
เมื่อกี้
มันมันคนเยอะเอาคางปุ่นเอาคางปุ่นเออ
ยังก่อโซมัดโซมัดนี่ยังก่อเซมัดนี่ยังก่อ
มือหมันพี่น้องมือหมันอืม
อันนี้ก็โต
อีหลีมื้อนี้บายมือหมันนี่ละหมันอยู่นี่
เมื่อกี้เมื่อกี้
มาแล้วบอก
หมันแล้วเมื่อวานได้สามร้อยมื้อนี้ได้
ใช่ตัว
หมัน
บ่ได้จักบาท
โอ้ย <laughs> ยังออมเครื่องปั่นไฟอยู่นี่ล่ะเฮา อุ้ย
เออ
<laughs>
โอ้ยพอออนไลน์
<laughs>
ไว้พอออนไลน์มันว่า
เออ <coughs>
พ่ออยากกินมาหา
ไปทำไมเออ
เท่าแล้วนะธรรมดา
โอ้ย
เขาพิษแม่
สามสามแปด
ลูกชายคนนี้คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อ พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ
<laughs> อุ้ยล่าสุด <laughs> เราจะไปเป็นแดนเซอร์แทนใหญ่แล้ว
เป็นรักอย่างซะลูกของคุณพ่อ
<laughs>
หอม
ที่เดินตามฝันแล้วสำเร็จแล้วพ่อก็ดีใจครับสายเลือดนักสู้ครับ
โอ้
คุณเพิ่นจะบาทก็น้องพอมันจะเป็นโรคบัตร
เออเอาอึบเอายกยก
เอ็มร้อยห้าสิบ
ไม่มีลิมิต
ผมเกินร้อย
เอาไม่มีกินด้วยเหรอ
ของฟรีกินได้ทุกวัน
มีหอดเอ่อเออรีวิวเออเออเออนั่น
คนก็เบอร์คนก็เบอร์
แซ่บเนาะ
แซ่บบ่มันแซ่บเบิดแหละลูกเสีย
เสียบเลยเสียไปผู้กินขวดเดียวเบ้าอยู่สามมือ
เอากับพ่อเจ้าสิได้เว้า
นั่นแหละสิ่งที่มันต้องการจะตกหล่อมันแล้ว
เอาเริ่ม
หอมน้ำหอมกว่านี้หอม
มันยังมาบัง
ถึงพัดลมพอดี <laughs> เข้าตา
พี่ตื่น
<laughs>
แซ่บคิดเลยคุณอาการไปเนี่ย
ดี เอ็น เอ จากพ่อ
เอาจริง
อันนี้ต้องลูกสาว
จักร้องเพลงจักไห้ไหม
<laughs>
เขาให้ร้องเพลงมาให้ให้
เอามันเชิงไหมเอาเป็นหยังเป็นหยังพอ
ไอ้อันเนี้ยเลยมือเนี่ย
โอ้ยอย่า
พี่พี่แฟนสาวบอกย่างหลายเลย
พี่พีไม่แต่ผมยาวเท่านั้นเลย
<laughs> เออ
ผู้หญิงยุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยว
นี่ยังก็ว่า
ผู้หญิงยุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยว
อย่าไล่แม่จู <laughs> ห่วย
อย่าลืมนะครับขอกำลังใจจากพี่น้องนะครับวันที่สิบตุลาคมนี้งานเพลงนี้แหละสายเลือดนักสู้
อ่าวันที่สิบนะคะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
แชร์แชร์ขอเพลง อีมาเลี้ยงนะครับ
นี่เลย
ต่อไปก็จะเป็นเพลง
แล้วว่าจะเอาสิบล้านวิวเด้ได้บ่
สาวซ้ำน้อยคอยฮักซิงเกิลต่อไป
<laughs> ต่อไปก็สิพอแล้วก็สิเป็นลูกแต่บัด
ที่กันนี่ของผู้ใดคือว่า
อย่าน้อยอีก
หัวเสียรถมา
คลิปนี้ฝากพี่น้องที่มีแห่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย
ด้วยนะครับวันที่สิบครับ
เป็นจังได ผู้ชายของเจ้าเก่งบ่
อันนั้นลิปซิงค์อันนี้ร้องแท้
เอจากพ่อ
เดี๋ยวส่งไปอยู่กับพี่แดงจิตรกร
อันนี้นักร้องไข่อันนี้นักร้องไข่
ใครใครมวย
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปอยู่กับพี่แดงจิตรกรเสียงเหมือนกันเลย
ไอ้ไก่การใช้ไปก่อน
ทักกูเบี้ยงกลับบ้าน
มาถึงเส้นชัยแล้วพ่ออยู่บ้าน ฮีโร่ที่ลูกหา โตโรโรโรโตโรโร
ไอ้นนท์แม่โอ๊ยข่อยเมียน้ำเจ้า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ขายบัตรให้หนูเนี่ยหนูบ่รู้ว่ามื้อนี้
บ่มีบัตรขาย
เอาติ
จะมาขายบัตรอีหยังเดี๋ยวนี้
จักแล้ว คือมีไหลมื้อนี้ไหล
มีแต่บัตรประชาชนที่ขาย
<laughs>
โอ้ย ไอ้พี่น้องพักผ่อนกัน
ติ
เรียน
โอเค เอาเดี๋ยวนะ เอาเพิ่นคือบ่เอาลิฟต์ลงมา พอเพิ่นสิลงลิฟต์ติ
ยังเหลือพี่ปามอยู่
ฮะ
เหลือเพลงพี่ปามนี่อีกเพลง
โอ้
ถ้าพ่อพ่อลองจบแบบเท่ๆต่ออีกเพลงหนึ่ง
มื้อวานเดี๋ยวเราว่าจบแบบเท่ๆพะนะเด็กน้อยแดนเซอร์แนมหน้ากัน
บ่มีดอก
ว้าว
<laughs>
เซอร์ไพรส์
เออเว้าแบบซึ้งจบแบบเท่ๆครับว่าติ
เขียวเนี่ยเขาเขียวมรกตบ่ ฮะ เมนจ้า
<coughs>
เขียวมรกตจ้า
เขียวมรกตเขียวเหนี่ยวทรัพย์ มาขอหางซะสิเอาไปใส่สีเขียวแม่ เพชรกากเพชรมันโขออกหมดแล้วแม่เลยตัดทิ้ง <laughs> มันบ่เหลี่ยมแล้วมันหนักซื่อๆ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วพุ่น ได้แล้วก้มหน้าก้มตาคัก เออ <laughs> แล้วต้องได้ก่อนหมู่ เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ